Isuzu One Make Race ทัพรถแข่ง Isuzu เตรียมลงสนามชิงความเป็นหนึ่งในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race สองพันสิบหก Isuzu ร่วมกับ Far East United Motorsport ยางรถยนต์โตโย และแบตเตอรี่ สามเค ตีธงปล่อยทัพรถยนต์ Isuzu D-Max เพื่อการแข่งขันสุดเร้าใจ ลงสนามในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race สองพันสิบหก โดยมีรถแข่งมากที่สุดในประวัติการถึง สามสิบเจ็ด คัน พร้อมนำรถปิกอัพ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power กับการแต่งสุดจี๊ดกว่า ห้าสิบ รายการ ชิงถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ และเงินรางวัลรวมกว่า หกแสนหกหมื่น บาท
และสำหรับปีนี้นะคะมีรถเข้าแข่งทั้งหมดกี่คันคะท่านประธาน
ครับ そうですね、今回はさんじゅうななだい、その中でもですね、我々のいってんきゅうディーディーアイブルーパワー、これがじゅうろくだい入ってます。
ค่ะท่านประธานตอบว่านะคะมีรถเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดปีนี้นะคะสามสิบเจ็ดคันสูงสุดนะคะในประวัติศาสตร์เลยนะคะแล้วก็ที่เราภูมิใจมากก็คือมีรถรุ่นใหม่ฮิตฮอตล่าสุดของเรา Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power เข้าร่วมการแข่งขัน Isuzu One Make Race ถึง สิบหก คันด้วยกันค่ะ ท่านประธานคะแล้วปีนี้จัดการแข่งขันทั้งหมดกี่รอบคะ
えーっとですね、今回も多くてろっかしょでこれやってもらってます。いろんな多くの人が参加してもらいました。どうもありがとうございました。
ค่ะท่านประธานตอบว่านะคะปีนี้ Isuzu One Make Race มีการจัดจัดการแข่งขันทั้งหมดนะคะหกสนามด้วยกันเพื่อให้ท่านผู้ชมนะคะที่สนใจเข้าร่วมได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมคือที่สนามนะคะพีระพัทยาทั้งหมดนะคะสามครั้งแล้วก็มีที่แก่งกระจานนะคะเซอร์กิตที่เพชรบุรีนะคะแล้วก็มีที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้ชมติดตามนะคะความคืบหน้าของ Isuzu One Make Race ได้นะคะจากรายการต่างๆของเราค่ะ
จากความสำเร็จของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race ยังได้ตอกย้ำภาพลักษณ์รถปิกอัพ Isuzu ในฐานะรถแข่งที่เพียบพร้อมด้วยสมรรถนะ ทั้งในด้านความเร็วและความแรง ได้รับการยอมรับจากนักแข่งในวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆ จนในปีนี้ได้สร้างสถิติใหม่ มีรถปิกอัพ Isuzu เข้าแข่งขันมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง สามสิบเจ็ด คัน
สวัสดีครับ ผมทอมนิรุสุจริตนะครับ นักแข่งจากรายการ Isuzu One Make Race นะครับ หมายเลขหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประสบการณ์นะครับ และที่สำคัญในปีที่ผ่านมา ถือว่าผลงานก็ทำออกมาได้ โอเคในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในปีนี้เองนะฮะกับรถคันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยก็บอกว่าเครื่องตัวนี้ดีและเจ๋งกว่าแน่นอนนะฮะยังไงผมเชื่อว่าการแข่งขันในปีนี้รับรองว่ามันกว่าเดิมแน่ ๆ นะครับ ด้วยเครื่องใหม่อย่าง หนึ่งจุดเก้า Blue Power น่าจะ สร้างอะไรใหม่ๆ ในสนามแข่งกับรถยนต์ปิกอัพนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลยทีเดียวในบ้านเรานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถติดตามชมกันได้ครับกับ Toyo สาม เค Racing Car Thailand ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
โดยจะเริ่มประเดิมสนามแรกในวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต พัทยา จังหวัดชลบุรี และจะทำการแข่งขันแบบ on tour ต่อเนื่อง เพื่อเก็บคะแนนในแต่ละสนาม และจัดอันดับผู้เข้าแข่งขันในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อค้นหาที่สุดแห่งเจ้าสนามปิกอัพทางเรียบ ชิงถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า หกแสนหกหมื่น บาท หรือติดตามข้อมูลข่าวสารด้านยานยนต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gpinews ดอท คอม หรือ Subscribe YouTube เพื่อการติดตามข่าวสาร วีรณัฐ พิโรมลาภา รายงาน